ค่ะวาสนาคองวงนะคะ จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเรานำเอา ผลงานโครงการนวัตกรรมผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนะคะ เพื่อแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เขตภาคเหนือนะคะ โดยพื้นที่ที่เราดำเนินการนะคะ ก็จะเป็นสองจังหวัดค่ะ จังหวัดเชียงรายกับจังหวัดพะเยานะคะ โดยโครงการนี้นะคะ หัวหน้าโครงการก็คือท่านผู้ว่านะคะของผู้ว่า ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอะค่ะ ท่านดรวีระชัยอาจหาญนะคะ โดย ภายใต้โครงการเรามีอยู่ด้วยกัน ห้า กิจกรรมค่ะ เริ่มกิจกรรมแรกนะคะ ก็คือเราจะมีในเรื่องของดูจากตรงนี้เลยค่ะ เราจะมีตั้งแต่เริ่มต้นของการทำแอปพลิเคชันในการจัดการของเหลือทิ้งภาคการเกษตรนะคะ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็จากนั้นก็คือจะมีการนำเอาของเหลือทิ้งต่างๆอะค่ะ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ มีตั้งแต่อ่าขอเริ่มจากอันนี้นะคะ มีตั้งแต่การทำภาชนะอ่าภาชนะจากอ่า ของเหลือทิ้งภาคการเกษตรนะคะ
ของเลยที่
แล้วก็จะมีการทำเอาพัฒนามาเป็นแผ่นไส้กรองอากาศนะคะ
ใช้กรองอากาศ
ใช่ค่ะ ไส้กรองอากาศ แล้วก็
จากอะไรครับ
อันนี้ตอนนี้ทำมาก็คือจะมีไส้กรองอากาศจากฟางข้าวนะคะ แล้วก็มีไส้กรองอากาศจากเปลือกข้าวโพดค่ะ
ถ้าเทียบกับของทั่วไป
อ่าก็อันนี้ก็คือจะเป็นการเหมือนเพิ่มมูลค่าการใช้ประโยชน์จากของเหลือทิ้งภาคการเกษตร แล้วก็ประสิทธิภาพก็สามารถทดทดแทนกับผลิตภัณฑ์ทางท้องตลาดได้ค่ะ
เขาใช้งานได้
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นอ่าตัวบล็อกประสานนะคะ บล็อกประสานอันนี้
ทำจากอะไรครับ
บล็อกประสานอันนี้ก็คือเราจะมีการผสมตัวไบโอชาเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเหลือทิ้งภาคการเกษตร แล้วก็ยังสามารถช่วยเพิ่มคุณสมบัติในเรื่องของการดูดซับกลิ่นนะคะ แล้วก็ตัวไบโอชาเนี่ยเขาก็จะมี พื้นที่ผิวสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนหรืออะไรเงี้ยต่างๆได้นะคะ
จุดเด่นเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็
เอาไปใช้เอาไปใช้ที่ไหน
ค่ะ เอ่อตอนนี้ยังยังยัง
ยังรอเอกชนเข้ามา
ค่ะ รอเอกชนใช่ค่ะ
ทำงานวิจัยอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเชิญชวนอีกที
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นนวัตกรรมเจลหน่วงการติดไฟค่ะ ก็คือพัฒนาตัวเจลอันนี้ขึ้นมานะคะ โดยที่
อะไรนะครับ
เป็นเจลหน่วงการติดไฟเหมือนกับว่าป้องกันการลามไฟป่าค่ะ เราก็เอาเอาเจลอันเนี้ยไปฉีดบนฉีดพ่นบริเวณแนวที่ อ่าแนวไฟป่าใช่ แล้วมันก็จะทำให้ไฟป่าแทนที่มันจะลามไปได้เร็วอะค่ะ อันนี้มันก็จะไปลดการติดไฟ ตอนนี้คือทำได้อยู่ที่ประมาณประมาณ แปดถึงสิบ นาที
อืม
ค่ะ อันนี้
เราต้องเราต้อง
จะเห็นว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผิวหน้าไม้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้พ่นไฟอ่ะมันจะติดแบบแป๊บเดียวมันก็จะดำแล้วค่ะ มันทนไฟได้แค่น้อยกว่าหนึ่งนาที แต่ถ้าเกิดเราพ่นผิวอันเนี้ยลงไปด้วยเจลติดไฟเนี่ยสามารถที่จะทำให้ตรงเนี้ยไม่ติดไฟนานถึงช่วง
อืม
แปดถึงสิบ นาที ซึ่งในสภาพธรรมชาติอ่ะไอ้แปดถึงสิบนาทีเนี้ยมันก็จะ ไปได้ไกลแล้วค่ะ ประมาณนี้
มันต้องฉีดเยอะไหมอาจารย์ ประมาณ
ก็ ก็หนาอยู่ค่ะ ฉีดเยอะอยู่ค่ะ
ถ้าเราไปฉีดตามป่าอย่างนี้นะได้ไหม
เนี่ยค่ะคือต้องใช่ใช่ก็คือจุดประสงค์แบบนั้นเลยค่ะ
การไฟอะไรเนี่ยใช่ไหม
ไปป้องกันไฟแล้ว
ข้อดีคือของเขาคือ
ค่ะ ข้อดีก็คือสามารถที่จะ
ติดไฟยาก
ทดแทน ติดไฟยากแล้วก็ลดการนำเข้าจาก จาก
ต่างประเทศ
ของนี้ใช่ค่ะ เพราะปกติมันก็จะเป็นของที่นำเข้า
พอบอกตัวเลขได้ไหม งานวิจัยของเราเนี่ยตอนนี้มีเอกชนหากมีเอกชนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อทางไหนเชิญชวน
ค่ะก็สำหรับผลงานวิจัยของเรานะคะ ถ้าเกิดเอกชนหรือว่าผู้ที่ สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาที่ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมวัสดุค่ะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ